ผ่อนแค่เดือนละ 9,000 นะครับ คุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของรถที่คุ้มที่สุดใน C segment คันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับอยู่กับอิฐเพชรยนต์ช่องอิฐอัลติสมือ 2 นะครับ พารถวันนี้เจ๋งๆ คันนี้นะ Toyota Corolla Altis เป็นรุ่นไฮบริดนะครับ ปี 2020 นะ ไมล์คันนี้เป็นไมล์แท้ๆเลย 125,000 กิโล รถมือเดียวนะ แล้วราคาป้ายแดงคันนี้นะ 989,000 แต่วันนี้เพชรยนต์ให้คุณสามารถถือกุญแจกลับบ้านไปในราคา 489,000 เท่านั้นนะครับ ลดไปเกือบครึ่งล้านเลยนะครับกับคันนี้ แล้วก็วันนี้นะช่องของอินเนี่ยจะพารีวิวตัวรถทุกส่วนนะครับ แบบละเอียดละเอียดให้คุณลูกค้าได้ดูกันเลยนะครับ อ่ะโอเค ก่อนแรกเลยนะครับ ก่อนที่คุณลูกค้าจะซื้อรถมือสองหลายคนกลัว 3 อย่างใช่ไหมครับ กลัวว่ารถจะเจออุบัติเหตุหนักมาก่อนหรือเปล่า กลัวถูกกรอมาไหมแล้วก็กลัวว่าซื้อมาแล้วต้องซ่อมอีกเป็นหมื่นเป็นแสนหรือเปล่า เพชรยนต์นะครับ เราอยู่กับเพชรยนต์ เราซื้อรถด้วยเงินสดครับจากเจ้าของมือเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วเพชรยนต์เนี่ยจะเช็คให้คุณลูกค้านะเกือบ 300 จุดตามมาตรฐานเยอรมันนะครับ ไม่ว่าจะระบบเกียร์ช่วงล่างเครื่องยนต์นะครับ ยางล้ออะไรต่างๆ เราเช็คหมดเลยนะครับ ไม่มีการชนหนักไม่กรอไมล์นะรถของเพชรยนต์ไม่มีการจมน้ำไม่พลิกคว่ำแล้วก็ไม่ปรับสีสีเป็นเดิมๆจากโรงงาน และการตรวจของเรานะครับ มั่นใจได้เลยว่าละเอียดกว่าศูนย์บริการบางที่นะครับ แล้วก็ไม่ฟันหัวแบะด้วยนะครับ มาเลยจากภายนอกก่อนดีกว่าเนาะ Altis 2020 คันนี้นะครับ เป็น generation ใหม่นะครับ ที่ใช้แพลตฟอร์มช่วงล่างแบบ TNGA เพราะฉะนั้นจะได้ความนุ่มนวล อันนี้จะขับสนุกแล้วก็นั่งสบายนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนขับเอง หรือจะเป็นคนนั่งโดยสารนะครับ จุดเด่นคือทรงตัวดีกว่ารุ่นก่อนเนี่ยชัดเจนมากๆนะครับ ไฟหน้าได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์พร้อมไฟ Daytime LED มีไฟส่องสว่างในเวลากลางวันนะครับทำให้เพิ่มความปลอดภัย รถคันหน้าใช่ไหมก็เห็นรถของคุณนะครับ แล้วก็เส้นฝากระโปรงหน้าเนี่ยออกแบบให้รับลมดีตามหลักแอโรไดนามิกนะครับ ลดเสียงลมเวลาเดินทางไกล ตัวถังเรียบไม่มีคมไม่มีรอยอัด หรือร่องรอยซ่อมหนักอย่างที่บอก เราไม่คัดคันที่ชนหนักมานะครับ สามารถวัดจากความหนาสีได้ดูทุกจุดเลยนะ อันนี้มาดูของจริงที่เพชรยนต์เลยอีกอยู่ประจำสาขาสุวินทวงศ์46 ได้แม็กไปเลยนะครับ4ล้อเลยนะครับ แล้วก็มีดิสเบรกเรียบร้อย ตัวแม็กนะแท้จากโตโยต้านะครับ อันนี้จะเป็นเนี่ยลายแม็กแท้ของรุ่นนี้เลยนะ รุ่นไฮบริดพรีเมียมจะเป็นแม็กรุ่นนี้นะ เห็นชัดๆได้เลย ได้ยางนะสภาพดีสมบูรณ์เพราะเราเป็นเจ้าของไทยพลัสด้วยศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจรนะครับ ยางเครื่องยนต์อะไหล่ตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรามีให้หมด ไม่จมน้ำสามารถสังเกตจากซุ้มล้อได้เลยนะครับ ไม่มีสนิมแดงสิ้น สัญลักษณ์ไฮบริดให้เห็นชัดๆอยู่ข้างรถ ได้ไฟเลี้ยวตรงกระจกข้างนะครับ คันนี้นะครับ ตัวถังสภาพนะ เดิมๆนะ รอยต่อระหว่างตัวถังประตูโครงสร้างต่างๆนะครับ แนบแน่นสนิทเหมือนเดิมนะครับ สีนะ เราทำการนะขัดเคลือบมาเรียบร้อยนะครับ สปาเบาะข้างในเรียบร้อย คุณได้รถมือ 2 ก็จริงนะ แต่สภาพใหม่เหมือนรถป้ายแดงเลยนะครับ แล้วก็เราเช็คให้แล้วตามมาตรฐานเยอรมัน กระจกแท้เป็นแบบของโตโยต้าเลยนี่ ที่เปิดประตูเป็นแบบโครเมียมนี่เปิดให้ดูเพื่ออย่างที่บอกคลิปนี้จะรีวิวทุกส่วนนะให้ละเอียดละเอียด คุณลูกค้าจะได้ดูถ้าเร็วเกินไปสามารถที่จะ ลด speed นะลดความเร็วของคลิปได้นะครับน็อตต่างๆ โครงสร้างอะไรยังอยู่ครบนะครับ เดิมๆแท้ๆนะครับ คันนี้ได้การตกแต่งภายในเป็นแบบหนังสีดำอันนี้อีซูมช่วงล่างให้ดูเลยใต้เครื่องบอกแล้วไง เรารีวิวที่จริงใจนะครับ อะไรที่เก็บงานได้ไม่ต้องห่วงนะ ก่อนส่งมอบคุณลูกค้าเราเก็บงานให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ขอให้ได้มาดูรถจริงดีกว่าน็อตต่างๆนะครับ ป้ายต่างๆนะตราต่างๆ จากโรงงานแท้ๆ อันนี้คือบริเวณเสา B ด้านซ้ายนะ ซูมให้ดูทุกจุดละเอียดทุกจุดนะ ตัวซีลยางต่างๆ อันนี้โชว์ให้ดูอะไรครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คไอ้รูกลมๆที่เห็นเป็นรูบางๆเห็นไหมครับ นั่นคือแปลว่ารถคันนี้ไม่มีผ่านการตัดต่อเพราะรถทุกคันของเพชรยนต์เราจะไม่ซื้อรถที่ตัดต่อเข้ามานะครับรถทุกคันต้องเป็นรถเดิมๆนะครับ ฉะนั้นเม็ดไอตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยจะต้องเห็นแบบนี้ชัดๆนะครับ เป็นของเดิมจากโรงงาน ได้เบาะหนังสีดำนะครับ ที่หุ้มเกียร์เป็นสีดำแบบหนัง แล้วก็มีการ ตัดด้วยอลูมิเนียมนะครับ เพิ่มความสปอร์ตนะครับ มีเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีเบรกโฮด้วย อันนี้เป็นออปชันเหมือนในรุ่น Camry เลย ตอนนี้คุณจะได้รถ Altis Hybrid นะ ทั้งประหยัดน้ำมันนะ แล้วก็รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ๆเลยคือปี 2020 มันไม่ได้เก่าอะไรเลยนะครับ แล้วก็ได้ฟังก์ชันนะ ออปชันนะ ได้ feel แบบ Camry คันนี้นะเป็นรุ่นรองท็อป เพราะฉะนั้นแบบว่าได้ออปชันที่แน่นๆ กว่ารุ่นเบสิกเยอะมากนะครับ แต่ก็ไม่ได้แพงเท่ารุ่นท็อปด้วย ฉะนั้นคุณประหยัดตังค์ไปได้เยอะอีกต่างหาก ซึ่งส่วนใหญ่ออปชันของรุ่นท็อปจะเป็นพวกชุดแต่งสปอร์ตต่างๆ อันนี้นะคิดว่าถ้าคนนะคิดเรื่องแบบความคุ้มค่านะ แนะนำเลยคันนี้คือคำตอบที่ใช่นะครับ อันนี้เปิดประตูผู้โดยสารด้านซ้ายให้ดูเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นซีลต่างๆ ตัวหนังตัวประตูที่เปิดประตูนะครับ สภาพเห็นไหมเนียนๆกริบๆเลย รถมือสองแน่นอนนะ ยังไงก็ต้องมีอะไรเล็กๆน้อยๆเรื่องปกติขนาดรถมือหนึ่งป้ายแดง บางคันก็ยังมีdefect ต้องส่งกลับใช่ไหมครับ ซื้อ iPhone เหมือนกัน บางมือถือก็ต้องส่งกลับ ฉะนั้นไม่มีทางมันจะ perfect 100%แต่เราอะตรวจให้แล้วนะครับ เกือบ 300 จุดเห็นไหมตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยเหมือนเดิมจากโรงงานนะครับ ขี้ปากกา robot ที่สีเทาๆเมื่อกี้คือของเดิมจากโรงงานนะ ถ้ารถที่ทำสีมานะไม่เห็นคือสีจะถูกโป๊ะทับเรียบร้อย อันนี้พิสูจน์ให้ดูเลย แล้วก็คันนี้นะ ที่นั่งด้านหลังก็ กว้างขวางนั่งสบายเลยเป็นที่ชื่นชอบนิยมใครเหมาะกับคันนี้บ้างนะครับ ก็อย่างเช่น 1 คนทำงานเนาะ2นะครับผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแบบวัยที่แบบเริ่มสูงอายุแล้วอะไรเงี้ยคันนี้จะดีมากๆเลยจะบอกว่านั่งสบาย ช่วงหลังนี้นั่งสบายมากเพราะว่าเปลี่ยนช่วงล่างเป็นแบบปีกนกใหม่เนาะ ยางนะครับได้ยางใหม่ๆไปเลยอย่างที่เห็นนะครับแม็กครบไปเลย4ล้อนะแม็กเนี่ยเดิมๆได้ยางดันลอปด้วยซึ่งยางดันลอปอย่างที่รู้เกรดคุณภาพสูงอยู่แล้วนะครับอันนี้ซูมในส่วนซูมล้อด้านซ้ายหลังให้ดูเลยนะในส่วนของโช้คนะให้เห็นเลยว่ารถคันนี้ไม่มีการจมน้ำไม่มีสนิมอะไรทั้งสิ้นนะครับให้เห็นจะๆเลยมากับอิดนะช่องอิดนะเห็นไปหมดเลยเนี่ยส่วนรอยต่อต่างๆนะในส่วนของด้านบอดี้ด้านหลังนะเห็นไหมว่ายังเนียนกริบอยู่เลยสีเมทัลลิกเนี่ยสะท้อนแสงสวยงามมากๆเลยนะครับสีเดิมๆรถทุกคันของเพชรยนต์ไม่มีการปรับสีนะสีต้องเป็นสีเดิมๆเราเน้นรถเดิมๆนะครับเพราะว่าเราแล้วที่สำคัญซื้อเงินสดมาทุกคันนะในคลังของเพชรยนต์มีทั้งหมดเกือบ500คันตัว Altis อย่างเดียวมีประมาณ30คันแต่จะบอกว่าจองทุกวันนะถ้าเกิดคันไหนชอบนะ บอกเลยรีบจองเพราะว่า มาไวไปไวแน่นอนเพราะว่าคุณภาพของเพชรยนต์อยู่กับประเทศไทยมา25ปีแล้ว รถมือ2ล้มหายตายจากไปเยอะแต่เพชรยนต์ยังอยู่เมื่อกี้โชว์เซ็นเซอร์เนาะอันนี้ซูมลงไปด้านล่างดีกว่าให้เห็นเลยว่าไม่มีสนิมนะเนี่ยบอกแล้วกล้าโชว์ของจริงจริงใจรีวิวจริงใจแต่อยากให้ลูกค้าได้มาดูรถจริงดีกว่านะครับอิดจะประจำอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์46ซึ่งเป็นสำนักงานใหญ่แล้วก็เป็นสาขาที่3ของเพชรยนต์แล้วนะเต็นท์มือ2ปิดไปตั้งเยอะแต่เพชรยนต์ขยายเป็นสาขาที่3มีรถ500คันเลยซื้อเงินสดหมดที่ดินเนี่ยใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีมีที่ของตัวเองฉะนั้นไม่ต้องกังวลเรื่องความไว้เนื้อเชื่อใจนะอันนี้นะโชว์ความกว้างขวางของที่วางสัมภาระด้านหลังแผ่นสักหลาดสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยมียางอะไหล่ให้พร้อมมีเครื่องมืออุปกรณ์ครบนะครับตัวน็อตต่างๆนะบอดี้ของส่วนสัมภาระก็ยังแข็งแรงสมบูรณ์นะอันนี้ไม่ต้องห่วงเลยช่วงล่างของ Altis ใหม่เนี่ยดีขึ้นมากนะด้านหน้าเป็น MacPherson Strut นะครับด้านหลังเป็นแบบอิสระเข้าโค้งนี่ไม่ย้วยนะคันนี้นะครับถ้าเคยใช้พวก City Vios มาก่อนได้ลองขับคันนี้ประทับใจแน่นอนจะรู้เลยว่าเป็นอีกโลกหนึ่งเลยนะครับความปลอดภัยมาจัดเต็มนะมี VSC TRC นะครับคือการลื่นไถลนะมีระบบเบรกป้องกันการล็อกล้อ ABS EBD เรียบร้อยนะครับโครงสร้างบอดี้แข็งแรงตามสไตล์โตโยต้าเลยนะที่สำคัญพอโตโยต้าปุ๊บซ่อมถูกอะไหล่หาง่ายศูนย์บริการมีเยอะได้ดิสเบรกไปเลย4ล้อยางดันลอป4ล้อแม็กไปเลย4ล้อนะครับสภาพสมบูรณ์สวยงามไม่มีสนิมอันนี้โชว์ซุ้มล้อด้านหลังขวาเรียบร้อยเราบอกแล้วเราโชว์ทุกส่วนทุกรายละเอียดเพราะคุณลูกค้าต้องการเห็นของจริงเห็นรายละเอียดเสร็จแล้วคุณลูกค้าก็จะมาดูของจริงนี่แหละซึ่งอีกจะบอกว่าของจริงสวยกว่าในคลิปอีกอยากให้มาดูของจริงเนาะแล้วอยากจะบอกให้รีบมานะรีบจองด่วนรถสวยๆเนี่ย มีใครๆก็อยากได้ถูกไหมครับคุณลูกค้าก็เหมือนอีกแหละอยากได้รถสวยๆนะคุณภาพดีๆคนอื่นก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นรีบจองมาไวไปไวทุกคันบางทีนะอิดยังทำคลิปยังไม่ทันลงเลยอ้าวมีคนขายไปแล้วจองไปแล้วปล่อยไปแล้วนะจะบอกที่นี่ เพราะว่าเพชรยนต์รักษาคุณภาพมาดีไงชื่อเสียงเราดีนะครับ เขารู้จักอ๋อนี่คลิปเพชรยนต์มาดูของจริงโอ้โหชอบประทับใจวางเงินจองบางคนบางทีนะอีกเพิ่งขายรถให้คัมรี่ให้ลูกค้าไปเมื่อไม่กี่วันเนี่ยเอาวันเดียววันนั้นเลยก็คือซื้อเงินสดด้วยอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเขาดู เขารู้จักเพชรยนต์อยู่แล้วคุณพ่อคุณแม่เขารู้จักมาก่อนเลยอยู่แล้วนะครับพอมาเจอของจริงรถสวยงามและที่สำคัญถูกกว่ามือหนึ่งไปครึ่งหนึ่งอย่างคันนี้นะเหลือ 400,000 กว่าใช่ไหมมือหนึ่ง 900,000 กว่าประหยัดไป 500,000 เกือบครึ่งล้านเลยเนี่ยนะครับจะเข็นเมคอัพต่างๆรอยขีดประกันระวัดยังเป๊ะๆเหมือนเดิมหนังสภาพนิ่งๆนะครับเป็นสีดำมีรูระบายอากาศตัดด้วยคลิปด้วยด้ายสีขาวนะครับเพื่อเพิ่มความมิตินะแล้วเนี่ยนั่งให้ดูเลยอีกสูง 175 ที่นั่งให้ดูให้รู้ว่าเข่าไม่ได้ชนนะนี่ขนาดปรับเบาะ ของคนขับเนาะของ driver ให้มาแบบเอนมากๆและแทบจะนอนอยู่แล้วก็ยังแบบว่าไม่ได้มาชนนะเพราะฉะนั้นสรีระคนไทยส่วนใหญ่นะที่ส่วนใหญ่ไม่ได้สูงเท่าอีกหรอกยิ่งผู้หญิงเนี่ยไม่มีปัญหาเข่าไม่ชนไม่เมื่อยนะครับคันนี้นั่งสบายนะครับ มีระบบด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะเวลาเดินทางไกลๆอ่ะบางคนจะมีปัญหาเรื่องกระดูกทับเส้นเพราะว่า ถูกการกดทับเนี่ยนั่งขับรถนานๆที่มีการสั่นอะไรเงี้ยมีการกดทับกระดูกอันเนี้ยจะมีเบาะที่ช่วยด้านหลังด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าป้องกันกระดูกอะไรทั้งหลายดูแลกระดูกของคุณลูกค้าเนาะจะได้อยู่กับเราเป็นนานๆนะจะบอกว่าค่าผ่าเนาะกระดูกเนี่ย300,000นะคือเกือบจะเท่ารถคันนี้แล้วฉะนั้นเลือกรถดีๆอยู่กับยาวๆแล้วรถที่มีคุณภาพดีกว่านี่ซูมให้ดูเลยนะคันเร่งแป้นเบรกต่างๆไม่มีสนิมแปลว่าไงโชว์ให้เห็นเลยว่าไม่มีการจมน้ำเห็นไหมเดี๋ยวนี้รถเพราะว่าหลายจังหวัดน้ำท่วมนะคนจะกังวลว่าเอารถจมน้ำมาขายไหมน้ำท่วมมาขายไหม รถทุกคันของเพชรยนต์มีการจมน้ำครับมาดูส่วนโลหะต่างๆได้เลยไม่มีสนิมนะนี่คือน็อตต่างๆนะเห็นไหมตามเสาบีไม่มีขยับ อันนี้คือตะเข็บเม็ดอาร์คด้านฝั่ง cockpit แล้วคือคนขับแล้วให้เห็นเลยว่ายังมีรูคมชับระยะต่างๆแน่นอนนะครับได้เบาะนะแบบปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction นะครับคันนี้นะเอาเดี๋ยวอาจจะมองๆหน่อยพอดีกำลังจะสตาร์ทให้ดูอ่ะเหยียบเบรกปุ๊บสตาร์ทก็จะขึ้นอันนี้จะโชว์เลยว่าเป็นไมล์แท้รถทุกคันของเพชรยนต์อย่างที่บอกไม่มีการกรอไมล์นะไมล์เป็นไมล์แท้นะคันนี้นะ 125,000 กิโลนะครับได้จอดิจิตอลวิ่งมาเรียบร้อยมีจอ touch screen นะครับอ่ะกดให้ดูเป็นแบบ8นิ้วเพื่อว่าเป็นการทำงานคันนี้เป็นไฮบริดเพราะฉะนั้นทำงานแบบเครื่องยนต์เบนซินกับ ไฟฟ้านะครับ air condition เป็น auto เรียบร้อยนะครับมีปุ่มเบรกมือไฟฟ้านะครับสีแดงแบบนี้แปลว่าเบรกมือกำลังทำงานอยู่ที่สำคัญมีแบบเบรกโฮอันนี้นะเหมือนใน Camry เลยคุณขับ Altis แต่ได้ option แบบ Camry นะครับอันนี้เบรกโฮดีมากเลยนะเวลาที่คุณจอดรถติดใช่ปะคุณไม่ต้องเหยียบเบรกนะถ้าคุณทำให้เบรกโฮทำงานไว้แล้วพอแค่คุณจะเหยียบคันเร่งก็จะปลดเบรกโฮโดยอัตโนมัติอันนี้จะบอกว่าเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆไม่ปวดขาเลยมาซูมกันต่อนะดิสเบรกคู่หน้าด้านขวาเนาะด้านฝั่งคนขับเนาะครับยางอย่างที่บอกได้ยางดันลอปดอกยางอะไรสมบูรณ์รถทุกคันที่ออกจาก เพชรยนต์นะตอนปล่อยรถจะต้องปลอดภัยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะเรามีบริการรถฉุกเฉินด้วยนะ24ชั่วโมงนะตลอด1ปีนะถ้าคุณซื้อรถกับเพชรยนต์ ไม่ต้องกลัวนะเรื่องรถสไลด์เงี้ยจัดให้นะครับ ถ้าใครสนใจคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis นะครับอันนี้รุ่นไฮบริด ข้อดีคือประหยัดน้ำมันถูกไหมครับ20กว่ากิโลลิตรนะครับแล้วก็ยังมีความเสถียรเพราะว่าปั๊มน้ำมันทั่วเมืองไทยมีเยอะฉะนั้นรถไฮบริดตอนนี้กลับมาเป็นที่ได้รับความนิยมมากๆเลยครับเพราะว่า ความพร้อมของรถไฟฟ้าและสถานีต่างๆนะยังไม่ครบ อันนี้โชว์ให้ดูเลยเห็นจัดๆนะฝากระโปรงนะตาโตโยต้าอยู่เลยอ้าวซูมซูมต่อนะ อันนี้เป็นส่วนของเบ้าโช้คเบ้าโช้คด้านซ้ายนะครับ ให้เห็นเลยรูตะเข็บเม็ดอาร์คไม่มีการเชื่อมอะไรทั้งสิ้น ส่วนของคานหม้อน้ำเช่นกันรูระบายอากาศกลมคมชัดนะครับน็อตไม่ได้ไขขยันไม่ถูกไขไม่ถูกขยับเนาะ เดิมๆ ใครสนใจคันนี้นะ ติดต่ออิฐเพชรยนต์มาได้เลยนะครับ อิฐอยู่ประจำอยู่สำนักงานใหญ่ ก็คือเป็นสาขา 3 ของสุวินทวงศ์นะครับ อยู่สุวินทวงศ์46 ถ้าเดินทางมานะครับ ถึงสุวินทวงศ์44 เนี่ยให้ชะลอแล้ว อยู่ใกล้ที่ดินหนองจอก แต่ง่ายๆเลยกด Google Map ใน Google Map มีนะเพชรยนต์นะครับ แล้วก็สามารถ add ไลน์ ID ก็ได้ถ้าใครไม่อยากโทรเนาะ ID อิดนะครับ ISTBOX นะ itbox นะ I India S Hotel T Thailand นะครับ แล้วก็ B Boy O Oscar X X Ray นะครับ อิดจะประจำอยู่ที่สาขานี้ พร้อมที่จะดูแลคุณลูกค้าทุกคนนะครับ มาได้เลยนะครับ อิดจะเอาอย่างนี้วันหยุดอิดจะมาให้นะเอาตรงนะ คันนี้นะ ค่าใช้จ่ายในหายห่วงราคาบอกให้ 400,000 กว่า 400,000 กว่าใช่ไหมเพราะฉะนั้น ผ่อนต่อเดือนเนี่ย 9,000 เนี่ยสามารถที่จะฟรีดาวน์นะผ่อนต่อเดือน 9,000 ได้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเครดิตดีนะฟรีดาวน์นะครับ ติดต่ออีกได้เลยนะครับ จัดไฟแนนซ์ให้นะครับ เชิญครับ